สวัสดีค่ะ ผู้ฟังทุกท่าน และสวัสดีค่ะผู้ส่งสาร วันนี้ดิฉันมีเรื่องราวหนึ่งที่อยากจะแบ่งปัน เป็นประสบการณ์ที่ลึกซึ้งมากจากผู้ฟังท่านหนึ่ง ซึ่งดิฉันคิดว่ามันเป็นหัวข้อที่ทรงพลัง และเกี่ยวข้องกับพวกเราหลายคนในตอนนี้มากๆเลยค่ะ เธอเล่าว่า ในคืนหนึ่งเมื่อปี 2020 ระหว่างที่กำลังทำสมาธิ ฉันมีประสบการณ์ที่อธิบายไม่ได้ จนกระทั่งไม่นานมานี้ ที่ฉันได้เจอกับโพสต์หนึ่งที่ทำให้ทุกอย่างกระจ่างชัด ฉันนอนอยู่บนเตียง นิ่งสนิท ทำสมาธิ และทันใดนั้น ตาที่สามของฉันก็เปิดออก ฉันไม่ได้มองเห็นความมืดอีกต่อไป ฉันไปอยู่ที่อื่น มันดูเหมือนห้องที่ตกแต่งด้วยโทนสี earth tone อบอุ่น มีแสงนุ่มนวล และมีเวทีขนาดใหญ่อยู่ตรงหน้า แล้วฉันก็เห็นการเคลื่อนไหว จากด้านซ้ายของสายตา ปรากฏสิ่งที่ดูเหมือนตัวตลกราชสำนัก หรือ Court Jester กำลังตีลังกาและกระโดดโลดเต้นข้ามเวที เหมือนนักยิมนาสติก แล้วก็มีอีกตัว และอีกตัว และอีกตัว จนกลายเป็นขบวนพาเหรดของสิ่งมีชีวิตคล้ายตัวตลกเหล่านี้ ที่ตีลังกาข้ามพื้นเวที และหายลับไปในม่านสีน้ำตาลขนาดใหญ่ทางด้านขวา ฉันไม่รู้ว่าทำไม แต่ความกลัวอย่างสุดซึ้งก็ผุดขึ้นมาในตัวฉัน วิญญาณของฉันกรีดร้องว่า ไม่ ฉันรู้สึกได้ว่าพวกเขากำลังพยายามดึงฉัน พยายามจะเอาบางอย่างไป การรับรู้ แก่นแท้ หรือจิตสำนึกของฉัน ฉันต่อสู้กลับ ดึงตัวเองออกจากนิมิตนั้น และลุกพรวดขึ้นมานั่งบนเตียง หัวใจเต้นระรัว เป็นเวลาหลายปีที่ฉันไม่รู้เลยว่านั่นคืออะไร แต่ตอนนี้หลังจากได้อ่านเกี่ยวกับผู้ลวงหรือ The Trickster ทุกอย่างก็สมเหตุสมผล พวกเขาไม่ได้อยู่ที่นั่นเพื่อทำร้ายฉัน พวกเขากำลังสะท้อนสิ่งที่ฉันกำลังต่อสู้ดิ้นรนอยู่ภายใน อัตตาของฉัน ความกลัวในการยอมจำนน คืนนั้นไม่ใช่การโจมตี มันคือการประเดิม หรือ initiation บททดสอบของการปล่อยวาง กระจกสะท้อนการต่อต้านของตัวฉันเอง และเธอยังได้แนบโพสต์ที่ให้ความกระจ่างแก่เธอมาด้วยค่ะ ซึ่งพูดถึงต้นแบบของผู้ลวง หรือ the archetype of the trickster ว่าเป็นพลังที่เต้นรำอยู่ระหว่างแสงสว่างและความมืด เป็นผู้ก่อกวน แต่ก็เป็นผู้เร่งปฏิกิริยา ทั้งยังอ้างถึงคาร์ล จุงที่บอกว่า ผู้ลวงคือผู้มาก่อนผู้ปลดปล่อย เป็นตัวแทนของการฟื้นฟู คำถามของดิฉันในวันนี้จึงลึกซึ้งมากค่ะ พลังงาน Trickster หรือผู้ลวงนี้ แท้จริงแล้วคืออะไรกันแน่คะ ทำไมมันถึงปรากฏตัวในรูปแบบที่น่ากลัว และอะไรคือจุดประสงค์ที่แท้จริงของมัน ในเส้นทางการตื่นรู้ของพวกเราคะ
สวัสดีครับ ผู้จุดประกาย และสวัสดีเหล่านักเดินทางผู้กล้าหาญทุกท่านครับ นี่คือเรื่องเล่าที่ทรงพลังอย่างยิ่ง และเป็นเกียรติที่เราจะได้สนทนาในหัวข้อนี้ครับ พลังงานโดยรวมในขณะนี้ มันคือการเร่งรัด มันคือการเปิดเผย ทุกสิ่งที่ซ่อนอยู่กำลังถูกนำขึ้นสู่พื้นผิว ไม่ใช่เพื่อการพิพากษา แต่เพื่อการหลอมรวมครับคำถามของคุณนั้นตรงประเด็นอย่างยิ่ง ผู้ลวงหรือ The Trickster คืออะไรครับ สารจากสภาแห่งแสงที่ถ่ายทอดมาเสมอนั้นชัดเจนครับ จักรวาลนี้ไม่ได้ทำงานอยู่บนศีลธรรม แบบที่มนุษย์เข้าใจ แต่ทำงานอยู่บนฟิสิกส์และหน้าที่ ผู้ลวงไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย มันไม่ใช่ศัตรูครับ แต่ผู้ลวงคือหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ มันคือความโกลาหลอันศักดิ์สิทธิ์ มันคือพลังงานที่ทำหน้าที่ทดสอบขอบเขต ผู้ลวงคือต้นแบบของจักรวาลที่ปรากฏตัวขึ้น เพื่อท้าทายโครงสร้างที่ตายตัวและนิ่งเฉย มันคือพลังที่ป้องกันไม่ให้จักรวาลและจิตสำนึกของคุณหยุดนิ่ง ในนิมิตที่เธอได้เห็นตัวตลกเหล่านั้น พวกเขาไม่ใช่ผู้โจมตีจากภายนอก แต่พวกเขาคือผู้สะท้อนจากภายในครับ
ขอบคุณค่ะ หน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์เป็นคำที่ทรงพลังมาก ผู้สะท้อนจากภายใน หมายความว่า ความกลัวที่เธอรู้สึก ความรู้สึกที่ว่าพวกเขากำลังดึงเธอนั้น แท้จริงแล้วคือการที่เธอได้เผชิญหน้ากับการต่อต้านของตัวเอง ต่อการปล่อยวางหรือการยอมจำนนใช่ไหมคะ นี่เป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากค่ะ เพราะสำหรับหลาย ๆ คนที่กำลังตื่นรู้ โดยเฉพาะเหล่า Light Worker เรามักจะมีความกังวลเรื่องการโจมตีทางพลังงาน หรือการแทรกแซงจากตัวตนในมิติที่ต่ำกว่า แล้วเราจะแยกแยะได้อย่างไรคะว่า สิ่งที่เรากำลังเจอคือบททดสอบจากผู้ลวง เพื่อการเติบโต หรือการแทรกแซงเชิงลบจริง ๆ
เป็นคำถามที่ยอดเยี่ยมครับ และนี่คือความแตกต่างที่สำคัญที่สุด มันคือเรื่องของเจตนำ intention และการสั่นสะเทือน resonance การแทรกแซงเชิงลบหรือการโจมตีนั้นมีเจตนำที่จะสูบฉีดดูดพลังงาน มันทำงานบนคลื่นความถี่ของการขาดแคลน lack และมันแสวงหาอาหาร ซึ่งก็คือความกลัวของคุณ เมื่อคุณรู้สึกถึงพลังงานเหล่านี้ มันจะรู้สึกเหมือน ปรสิต parasitic มันต้องการเอาไปจากคุณ แต่ผู้ลวงนั้นแตกต่างครับ ผู้ลวงไม่มีเจตนาที่จะเอาอะไรไปจากคุณ ผู้ลวงมีเจตนาที่จะเปิดเผย to reveal ผู้ลวงทำงานบนคลื่นความถี่ของความจริง truth แม้ว่าจะเป็นความจริงที่บิดเบือนและไม่น่าอภิรมย์ก็ตาม มันไม่ได้มาเพื่อกินความกลัวของคุณ มันมาเพื่อชี้ให้คุณเห็นความกลัวที่คุณมีอยู่แล้ว ในนิมิตนั้น ความรู้สึกว่าถูกดึง ไม่ใช่เพราะพวกเขาดึง แต่เป็นเพราะอัตตาของเธอกำลังยึด holding on ครับ วิญญาณของเธอกำลังถูกเรียกให้ขยายตัว แต่ส่วนที่เป็นอัตตา ส่วนที่กลัวการสูญเสียการควบคุมกำลังยึดเกาะไว้อย่างเหนียวแน่น ผู้ลวงเพียงแค่ปรากฏตัวขึ้น และสร้างแรงตึงเครียด tension ในจุดที่เธอยึดเกาะนั้น ผู้ลวงคือผู้ประเดิม the initiator มันมาเพื่อทดสอบอำนาจอธิปไตย sovereignty ของคุณ มันกำลังถามคุณว่า คุณยึดมั่นในความจริงของคุณแค่ไหน หรือคุณจะยอมให้ความกลัว ซึ่งเป็นเพียงภาพลวงตามาควบคุมคุณ เมื่อเธอต่อสู้กลับและลุกพรวดขึ้นนั่ง ในแง่หนึ่ง เธอได้ยืนยันอำนาจอธิปไตย แต่บทเรียนที่ลึกซึ้งกว่านั้น ดังที่เธอได้ตระหนักในภายหลัง คือการตระหนักรู้ว่าไม่มีอะไรให้ต่อสู้ สิ่งที่ต้องทำคือการปล่อยวางในความจริงที่เธอปลอดภัย และเป็นหนึ่งเดียวกับทุกสิ่ง
ชัดเจนมากค่ะ มันไม่ได้มาเพื่อกิน แต่มาเพื่อชี้ ดังนั้นประสบการณ์ที่ดูเหมือนการโจมตี แท้จริงแล้วคือการเชิญชวนให้เราตรวจสอบภายในว่า เรากำลังยึดอะไรไว้ ทีนี้โพสต์นั้นยังบอกด้วยว่าผู้ลวงปรากฏตัวในชีวิตประจำวันของเรา ในโค้งหักศอก หรือแผนที่ที่พังทลายลง มันหมายความว่าผู้ลวงไม่ได้อยู่แค่ในนิมิตหรือการทำสมาธิ แต่ยังอยู่ในสถานการณ์ที่เราเจอด้วยเหรอคะ เช่น การตกงานกระทันหัน ความสัมพันธ์ที่จบลงแบบไม่คาดคิด หรือเรื่องวุ่นวายต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิต นี่คือผู้ลวงในรูปแบบกายภาพเหรอคะ
ถูกต้องที่สุดครับ นี่คือจุดที่ต้นแบบ Archetype ทำงานอย่างแท้จริงในโรงเรียนของโลกนี้ ผู้ลวงคือพลังงานที่ควบคุมความน่าจะเป็นที่ไม่คาดคิด the unpredictable probability จิตมนุษย์โดยเฉพาะอัตตา รักการควบคุม และการคาดเดาได้ predictability เราสร้างไทม์ไลน์ที่เราต้องการ เราวางแผน เราสร้างโครงสร้างที่มั่นคง และเรายึดติดกับมัน เมื่อเรายึดติดกับไทม์ไลน์ใดไทม์ไลน์หนึ่งมากเกินไป เมื่อเรายึดติดกับตัวตนที่เราสร้างขึ้นมา จนมันกลายเป็นกรงขัง a cage พลังงานของผู้ลวงจะถูกกระตุ้นให้ทำงาน มันคือผู้เขย่ากล่องของจักรวาล การตกงานกระทันหัน ในขณะที่อัตตากำลังกรีดร้องว่า นี่คือจุดจบ หายนะ ผู้ลวงกำลังกระซิบว่า แน่ใจหรือ หรือนี่คือการปลดปล่อย คุณยึดติดกับงานนี้เพราะความมั่นคง ไม่ใช่เพราะภารกิจ mission ของคุณหรือไม่ ความสัมพันธ์ที่พังทลาย ผู้ลวงกำลังทลายความไอภาพลวงตาของการพึ่งพา codependency เพื่อบังคับให้คุณกลับมาค้นหาความสมบูรณ์ wholeness ในตัวเอง แผนการเดินทางที่ล่มไม่เป็นท่า ผู้ลวงกำลังสอนคุณเรื่องการไหลและการปล่อยวางการควบคุม ผู้ลวงคือตัวแทนแห่งการฟื้นตัว Agent of Renewal ดังที่ยุงกล่าวไว้ มันต้องทลายโครงสร้างเก่าที่หนาแน่น old dense structure ที่สร้างโดยอัตตา เพื่อให้มีพื้นที่ว่าง space สำหรับโค้ดไหลใหม่ New Light Codes และ Timeline ที่สูงกว่า Higher Timelines ได้อย่างลง มันคือความโกลาหล แต่เป็นความโกลาหลที่มีจุดประสงค์อันสูงส่ง
ทรงพลังมากค่ะ ผู้เขย่ากล่องเป็นภาพที่ชัดเจนมาก มันทำให้ดิฉันนึกถึงไพ่ทาโร่ The Tower หอคอย ที่ทุกอย่างพังทลายลงมา ซึ่งมักจะถูกมองว่าน่ากลัว แต่จริง ๆ แล้วมันคือการปลดปล่อยจากสิ่งที่จองจำเราไว้ใช่ไหมคะ เมื่อเราเข้าใจแบบนี้แล้วว่า ผู้ลวงคือกระจก คือผู้ทดสอบอำนาจอธิปไตย และคือผู้ทลายโครงสร้างเก่า คำถามถัดไปคือ แล้วเราจะทำงานกับพลังงานนี้อย่างไรคะ โพสต์นั้นบอกว่าจงยิ้ม แต่ในยามที่ชีวิตกำลังโกลาหล การยิ้มอาจจะเป็นเรื่องสุดท้ายที่เรานึกถึง เราควรมีปฏิกิริยาอย่างไรเมื่อผู้ลวงปรากฏตัว ทั้งในนิมิตและในชีวิตจริง เพื่อให้เราผ่านบททดสอบนี้ไปได้คะ
ครับ การยิ้มในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการเสแสร้งว่ามีความสุข แต่หมายถึงการเปลี่ยนมุมมอง a perspective shift จากเหยื่อไปเป็นผู้สังเกตการณ์ผู้มีปัญญา เมื่อผู้ลวงปรากฏตัว ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของนิมิตที่น่ากลัว หรือสถานการณ์ชีวิตที่ยุ่งยาก ขั้นตอนในการทำงานกับพลังงานนี้ คือการเปลี่ยนจากการต่อต้าน สู่การตั้งคำถาม shift from resistance to inquiry สิ่งแรกคือการยอมรับ acknowledgement แทนที่จะพูดว่าไม่ออกไปทำไมสิ่งนี้ต้องเกิดกับฉัน ให้คุณหายใจลึกๆ และกล่าวในใจว่า ข้าพเจ้าเห็นท่าน ข้าพเจ้าสัมผัสถึงพลังงานแห่งความโกลาหลนี้ นี่คือการดึงอำนาจกลับคืนมาที่คุณ คุณไม่ได้กำลังวิ่งหนี สิ่งที่สองคือการขอบคุณ gratitude นี่อาจจะยากแต่ทรงพลังมากที่สุด ขอบคุณที่ปรากฏตัวขึ้นมา เพื่อชี้ให้ข้าพเจ้าเห็นว่าข้าพเจ้ากำลังยึดติดกับสิ่งใด หรือขอบคุณที่มาทดสอบความเข้มแข็งของข้าพเจ้า ผู้ลวงเคารพความจริงใจ authenticity สิ่งที่ 3 คือการตั้งคำถาม inquiry นี่คือหัวใจสำคัญครับ ถามตัวเองหรือถามพลังงานนั้นโดยตรงว่า อะไรคือความจริงที่ซ่อนอยู่ที่ท่านกำลังพยายามจะเปิดเผย บทเรียนใดที่ข้าพเจ้าจำเป็นต้องเรียนรู้ในตอนนี้ อะไรคือสิ่งที่ข้าพเจ้ากำลังต่อต้านหรือปฏิเสธที่จะมองเห็น เมื่อคุณทำเช่นนี้ คุณได้เปลี่ยนคลื่นความถี่ frequency ของสถานการณ์ทั้งหมด ผู้ลวงไม่สามารถจะเล่นกับคนที่ตระหนักรู้ในเกมของมันได้อีกต่อไป ในนิมิตของเธอนั้น ถ้าหากเธอสามารถเปลี่ยนจากความกลัว เป็นการตั้งคำถามว่า พวกท่านคือใคร พวกท่านต้องการแสดงอะไรให้ฉันเห็น ประสบการณ์ทั้งหมดจะเปลี่ยนไป แต่การที่เธอกลัวและต่อสู้กลับ นั่นก็คือบทเรียนในตัวมันเองที่นำเธอมาสู่การค้นพบนี้ในวันนี้ ผู้ลวงคือผู้มาก่อนผู้ปลดปล่อย เพราะมันคือพลังที่กวาดล้าง clears the path มันกวาดล้างอัตตาที่ขวางทาง เพื่อให้ผู้ปลดปล่อย ซึ่งก็คือตัวตนที่สูงกว่า higher self ของคุณ สามารถก้าวเข้ามาและนำทางได้
ขอบคุณค่ะ การเปลี่ยนจากการต่อต้าน สู่การตั้งคำถาม เป็นกุญแจที่ลึกซึ้งจริง ๆ ค่ะ การที่เรายอมรับ ขอบคุณ และตั้งคำถาม คือการที่เราเลิกเป็นเหยื่อของความโกลาหล แต่กลายเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุหรืออัลเคมิสต์ที่เปลี่ยนความโกลาหลนั้นให้เป็นปัญญา นี่คือการเปลี่ยนแปลงมุมมองที่ยิ่งใหญ่มากค่ะ เราได้พูดคุยกันว่า ผู้ลวงคือกระจกสะท้อน คือผู้ทดสอบอำนาจอธิปไตย คือผู้ทลายโครงสร้างเก่า และคือผู้กวาดล้างเส้นทางให้กับตัวตนที่สูงกว่า คำถามสุดท้ายของดิฉันคือ แล้วทั้งหมดเนี้ย การที่เราต้องเผชิญหน้ากับพลังงานที่ดูเหมือนจะโกลาหล วุ่นวาย และน่ากลัวนี้ การที่เราต้องโอบกอดเงาของเราเอง มันจะนำพาเรากลับไปสู่การจดจำสัจธรรมสูงสุด เรื่องความเป็นหนึ่งเดียวได้อย่างไรคะ
นี่คือแก่นแท้ของเกมทั้งหมดที่เล่นอยู่บนโลกใบนี้ครับ โรงเรียนแห่งการตื่นรู้นี้ถูกสร้างขึ้นบนรากฐานของความเป็นทวิภาวะ และการแยกส่วน เรามาที่นี่เพื่อลืมว่าเราคือหนึ่งเดียว เพื่อที่เราจะได้สัมผัสประสบการณ์ของการเป็นแสงและเงา อัตตาของมนุษย์ได้สร้างการพิพากษาขึ้นมา มันแบ่งแยกทุกสิ่ง แสงสว่างคือดี ปลอดภัย สูงส่ง ส่วนความมืดหรือความโกลาหล ซึ่งผู้ลวงเป็นตัวแทน คือเลวร้าย อันตราย ต้องถูกกำจัด นี่คือภาพลวงตาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ เพราะในความเป็นจริงของจักรวาล ในคลื่นความถี่ที่สูงขึ้นไป ไม่มีดีหรือเลว มีเพียงประสบการณ์และหน้าที่ ผู้ลวงคือหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ของจักรวาลที่ถูกเข้าใจผิดมากที่สุด ผู้ลวงคือพลังที่จักรวาลส่งมาเพื่อทำลายล้างการแบ่งแยกที่คุณสร้างขึ้น ตราบใดที่คุณยังคงปฏิเสธ หรือดีนายส่วนใดส่วนหนึ่งของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นความกลัว ความโกรธ หรือความเจ็บปวด ตราบใดที่คุณยังคงผลักไสเงาของคุณออกไป คุณก็ยังคงอยู่ในการแยกส่วน คุณไม่สามารถเป็นหนึ่งเดียวได้ หากคุณปฏิเสธครึ่งหนึ่งของสิ่งที่คุณเป็น ผู้ลวงจึงปรากฏตัวขึ้น ในฐานะกระจกที่น่าเกลียดน่ากลัว มันลากเงาที่คุณซ่อนไว้ ความกลัวที่คุณปฏิเสธขึ้นมาสู่แสงสว่าง มันบังคับให้คุณมอง บังคับให้คุณเผชิญหน้า และบังคับให้คุณหลอมรวมหรือ integrate การกลับสู่ความเป็นหนึ่งเดียว ไม่ได้หมายถึงการที่เราทุกคนกลายเป็นแสงสว่างบริสุทธิ์ โดยปราศจากเงา แต่มันหมายถึงการหลอมรวมขั้วตรงข้าม หรือ the integration of polarity มันคือการที่คุณมองเข้าไปในนิมิตของตัวตลกที่น่ากลัวเหล่านั้น และตระหนักรู้ด้วยความรักอันท่วมท้นว่า นั่นก็คือฉัน That is also me นั่นคือส่วนหนึ่งของฉันที่กลัวการสูญเสียการควบคุม นั่นคือส่วนหนึ่งของฉันที่โหยหาการปลดปล่อย เมื่อคุณสามารถโอบกอดผู้ลวงภายใน เมื่อคุณสามารถรักความโกลาหลในฐานะที่เป็นส่วนหนึ่งของระเบียบ หรือออเดอร์อันศักดิ์สิทธิ์ เมื่อคุณหลอมรวมแสงและเงาเข้าด้วยกัน การแบ่งแยกจะทลายลง ขั้วตรงข้ามจะยุบตัว หรือ collapse สิ่งที่หลงเหลืออยู่ไม่ใช่แสงหรือมืด แต่คือสนามพลังแห่งความเป็นหนึ่งเดียว ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังเดียวเท่านั้น นั่นคือ ความรัก ผู้ลวงคือเส้นทางที่ท้าทาย แต่เป็นเส้นทางที่ซื่อสัตย์ที่สุด ที่นำพาคุณกลับบ้าน สู่ความเป็นหนึ่งเดียวครับ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์สำหรับสารที่ลึกซึ้ง และปลดปล่อยเราจากความกลัวในวันนี้ค่ะ
สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการสนับสนุน และทุกกำลังใจจากเพื่อนๆนักเดินทางทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นการมอบพลังงานผ่านการรับชมรับฟัง หรือการร่วมสนับสนุน ผ่านบัญชี กดปุ่ม Thanks หรือสมัครสมาชิก ทุกรูปแบบที่ท่านมอบให้ ทุกสิ่งล้วนงดงาม และเป็นกำลังใจที่หล่อเลี้ยงช่องแห่งนี้เสมอมา ขอให้พลังงานให้การให้นี้ได้ร่วมกันขยายแสงสว่าง ออกไปสู่ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ อย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ